สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Nine Bentalk นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนาะ ไปดูที่นะครับ ไปดูที่ที่ลูกค้าฝากขายนะครับที่ประมาณห้าไร่เนาะอยู่แถว เมืองง่านะครับผมในตัวเมืองลำพูนนะครับเนาะอำเภอเมืองลำพูนแถวเมืองง่านะครับ ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเนาะว่าที่สวยไหมเป็นยังไงนะครับไปเจอกันในคลิปเลยครับผมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับก็มาอยู่ที่หอพักนะครับเนาะ หอพักก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับเนาะ หอพักจะเป็นอย่างที่เห็นนะก็คือเป็น ห้องนะครับมีมิเตอร์น้ำนะครับมีทั้งหมดอยู่อ่า ยี่สิบสองห้องนะครับยี่สิบสองห้องเนาะ มีน้ำประปามีไฟมีมิเตอร์แยกให้เรียบร้อยนะครับบางห้องก็เจ้าของห้องเขา อ่า ติดแอร์เองนะครับเนาะนี้ก็เป็นพื้นที่ปิดนะครับทำเป็นหอพักเนาะเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งของที่ที่ที่เราจะขาย นะครับที่ที่เราจะขายห้องพักก็มีประมาณยี่สิบสองห้องนะครับก็ถือว่า เยอะอยู่นะครับมี ลูกค้าเข้าพักเกือบเต็มนะครับเกือบเต็มก็จะมี ว่างอยู่ประมาณ สามสี่ ห้องนะครับที่ยังไม่มีคนอยู่เนาะ ตรงนี้ก็เข้ามาไม่ลึกนะครับมาเข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณสัก มองไปตรงนี้ก็ยังเห็นถนนใหญ่อยู่นะครับไป เข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณ ห้าหกร้อยเมตรนะครับไม่ไกลมากนะครับเนาะ ไม่ไกลมากโอเคนะครับบรรยากาศหอพักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าครับผมเห็นไหมฮะ ก็จะมีที่จอดรถนะครับ มีที่จอดรถมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งไปดูที่ที่มันเป็นที่ว่างเปล่านะครับเนาะที่เป็นที่ว่างเปล่าที่ว่าจะขายรวมกันไป นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูที่เลยครับผมครับสวัสดีครับอ่านี่ก็ใช้เสียงได้เต็มที่เมื่อกี้อยู่ในหอนะครับเราก็ไม่อยากจะรบกวนลูกหอเยอะนะครับ นี้เดี๋ยวจะพามาดูที่นะครับที่ทั้งหมดนะครับผมอ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่าอาคารตัวที่เห็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือหอที่เราไปเมื่อกี้นะครับเป็นหอพักนะครับเนาะ แล้วมีพื้นที่อยู่ด้านข้างนะครับอ่าพื้นที่อีกสองแปลงที่อยู่ด้านข้างตรงนั้นเป็นโรงเก็บ พวกอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ทำสวนนะครับเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ฝั่งนู้นก็มีการทำกำแพงเรียบร้อยนะครับสองด้านนะครับด้านนี้ก็ติดถนนสาธารณะนะครับก็ยาวไปจนสุดนะครับ ยาวไปจนสุดนะครับนี่อันนี้เป็นที่รอบข้างนะครับเนาะที่รอบข้างก็มีสวนลำไยนะครับ นี่นะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบนี้พามาดูตัวพื้นที่จริงเลยนะครับผมเนาะ พามาดูพื้นที่จริงเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะครับพื้นที่ก็คือ เป็นถนนนะครับมีน้ำประปาเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับผม อ่าเห็นไหมฮะ มีการเดินไฟเดินน้ำประปามาเรียบร้อยนะครับส่วนหอพักเองก็น่าจะมีน้ำของตัวเองเนาะ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ใหญ่นะครับเนาะ อ่าจะทำบ้านจัดสรรทำอะไรก็สวยอยู่นะครับ เจ้าของตั้งไว้สิบห้าล้านนะครับแต่ราคาก็อาจจะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับนะใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับที่ตรงนี้ที่สวยอยู่นะครับผมเป็นที่สี่เหลี่ยมนะครับเนาะสี่เหลี่ยมแล้วก็มีหอพักนะครับ มีหอพักอยู่ประมาณยี่สิบสองห้องนะครับเป็นสองฟากฟากละสิบเอ็ดห้องนะครับ เป็นห้องพักที่ราคาไม่แพงนะครับเป็นห้องพักห้องเปล่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับติดลูกค้าต้องเอา ติดแอร์เองแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเองนะครับอืม ที่ก็สวยอยู่นะครับ พื้นที่รอบข้างก็เป็นสวนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนมะม่วงสวนกล้วยเนาะ ฝั่งนู้นที่หลังกำแพงไปก็เป็นสวนลำไยนะครับ เป็นสวนลำไยเป็น แล้วก็ตรงแถวข้างหน้าก็เป็นบ้านคนหมดนะครับ นะฮะเป็นบ้านคนหมดนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะพาขับเมื่อกี้เข้ามาอีกทางหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาขับไปอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นบ้านจัดสรรนะครับ ซึ่งตอนทางเข้าฝั่งนี้อาจจะดู แคบนิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวไปอีกด้านหนึ่งจะเป็นอของหมู่บ้านจัดสรรซึ่งเขาทำ ถนนของโครงการนะครับตรงกลางแล้วเขาจะยกให้เป็นที่สาธารณะนั่นก็หมายความว่าถ้าหมู่บ้านเขาทำเสร็จเนี่ย ที่ตรงนี้ก็จะมีทางออกอีกหนึ่งที่นะครับซึ่งเป็นถนนค่อนข้างกว้างเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะพาขับไปดูนะครับเนาะขับไปดูว่าตรงทางออกอีกด้านหนึ่งเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ โอเคนะครับ ถือว่าไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับเนาะห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณสัก สี่ห้า โลนะครับก็เดินทางสะดวกนะครับเพราะว่าลำพูนรถไม่ติดอยู่แล้วนะครับ ออกไปซูเปอร์ก็อยู่ประมาณ สองสาม โลนะครับเพราะว่าซูเปอร์ก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูตรงอ่า อ่าพื้นที่รอบๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างว่าอ่า หมู่บ้านจัดสรรที่เขาใกล้เสร็จแล้วถนนเขากว้างหรือเปล่าแล้วมันไปทะลุตรงไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสวัสดีครับ ครับผม <coughs> นี่ก็ขับรถมานิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเองก็ จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เขากำลังสร้างนะครับเนาะอ่าเดี๋ยว ถ่ายรูปให้ดูนะครับเพราะว่าพอสร้างเสร็จแล้วเขาก็จะทำทางทะลุเป็นทางสาธารณะ นะครับตรงนี้นะครับผมอ่าเนี่ย มีไม่ไกลนะครับอีกห้าร้อยเมตรเองนะครับก็ จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับเนาะ เดี๋ยวผมถอยรถให้ดูนะครับผม อ่าหมู่บ้านจัดสรรก็จะมีถนนนะครับตรงที่สังกะสีปิดนะครับตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ตรงสังกะสีปิดตรงนี้เขาจะทำเป็นถนนทะลุออกมาจากตรงนี้นะครับก็คือเชื่อมติดแล้วก็ไปออก อีกฝั่งได้นะครับผมเนาะ บ้านจัดสรรบ้านจัดสรรก็เกือบเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ ตรงนี้ก็จะทำให้อ่ามันมีทางออกอีกหนึ่งด้านเนาะทางออกอีกหนึ่งด้านก็ คิดว่าน่าจะ เดินทางออกสะดวกนะครับแต่ทางตัวนี้ค่อนข้างแคบหน่อยนะครับรถสวนทางอ้าว <coughs> นี่ผมกลับรถมาแล้วนะครับผมก็ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับของบ้านจัดสรรเนาะ นี่นะครับถนนก็จะออกตรงนี้นะครับผมตรงที่เขาเว้นช่องไว้นี่นะครับผมอ่า เว้นช่องไว้นี่นะครับผมนี่นี่ก็คือหมู่บ้านที่กำลังขึ้นนะครับเนาะ หมู่บ้านที่กำลังขึ้นนะครับแล้วก็ไปนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวลองขับรถให้ดูนะครับเนาะ ลองขับรถให้ดูไปอีกประมาณผมคิดว่าน่าจะห้าสิบเมตรได้นะครับดูจากเสาไฟฟ้านี่น่าจะประมาณห้าสิบเมตร แต่ทางบริเวณนี้ก็คิดว่าในอนาคตก็คงมีการขยาย นะครับในอนาคตก็คงมีการขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับเนาะ กว้างขึ้นนะครับเนี่ยตรงข้างหน้าที่นี้มันจะมีลำเหมืองนะครับสาธารณะอยู่มีน้ำตลอดนะครับ ช่วงนี้ช่วงเมษายนนี่ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับอ่านี่ก็คือหอพักเรานะครับอ่านี่ก็คือตัว อาคารเก็บของนะครับอ่ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้ก็คือหอพักนะครับผมอ่า นี่นะครับผมอ่านี่ก็คือหอพัก ยี่สิบสองห้องนะครับ ขายไปพร้อมกันเลยนะครับผมอ่าขายไปพร้อมกันเลยนะครับผมอ่า นี่ก็หอพักนะครับแล้วก็ทางออกก็ใกล้ๆนะครับไม่ได้ไกลมากก็คือออกมาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ขับตรงไปก็ ออกทางอ่า มันก็จะไปบรรจบกับถนนอ่าสายต้นยางนะครับสายลำพูนเชียงใหม่สายเก่านะครับเนาะ เนี่ยตรงสวนลำไยอ่านี่ก็จะมีสวนลำไยขั้นนิดนึงนะครับสวนนี้เขาก็ขายนะครับ ก็สนใจก็ทักได้นะครับเนี่ยครับพุ่งตรงไปนี้ปุ๊บอ่าประมาณสัก ผมคิดว่าสักห้าร้อยเมตรเนี่ยน่าก็ทะลุนะครับก็ทะลุไปทางตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับเป็นทางสองเลนนะครับ แต่ทางที่ไปตรงหน้าที่เมื่อกี้เนี่ยเป็นทางเลนเดียวนะครับเลนเดียวแต่ในอนาคตก็คงต้องขยายเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวทาง หน่วยงานของพวกเทศเทศบาลเขาก็จะทำขยายนะครับขยายเป็นถนนคอนกรีตนะครับเนี่ย เนี่ยครับประมาณนิดเดียวเองนะครับประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเนี่ยห้าร้อยเมตรเสร็จปุ๊บนะครับ นี่นะครับผมเราก็มาเลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวนี้ปุ๊บก็เป็นถนนใหญ่เลยนะครับผมนี่ เนี่ยไม่ไกลนะครับผมไม่ไกลนะครับพื้นที่ไม่ไกลนะครับนี่ตรงนี้ก็คือถนนเชียงใหม่ลำพูนนะครับผม นี่ถนนเชียงใหม่ลำพูนแล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ง่ายแล้วครับเลี้ยวขวาก็ไปลำพูนนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปเชียงใหม่นะครับผมเนาะ นะครับพื้นที่ก็พื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่าโอเคนะครับผมอ่าโอเคน่าสนใจนะครับ ก็ใครสนใจอ่าอยากซื้อเก็บไว้ลงทุนหรือว่าซื้อเพื่อทำหอพักอะไรเงี้ยบ้านจัดสรรนี้ก็เหมาะนะครับเพราะว่าบ้านจัดสรรเกิด ตรงใกล้ๆนั่นแล้วนะครับถ้าอ่า อีกหน่อยถ้าจะทำเพิ่มเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับนะถนนที่ว่าลำพูนเชียงใหม่ก็คือถนน หมายเลขนะครับหนึ่งหกหนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งหกหนึ่งเป็นถนนสายหลักนะครับสมัยก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีซุปเปอร์ไฮเวย์ละแล้วก็ทำให้ ถนนสายนี้ก็เป็นการถนนระหว่างเมืองนะครับแต่เป็นเส้นใหญ่นะครับเป็นสายสายต้นยางเนาะหลายๆคนก็จะพูดอย่างนั้นนะครับเป็นถนนสายเก่านะครับ โอเคก็ไปนิดนึงก็ถึงแยกตัวถนนเลี่ยงเมืองนะครับแยกเขาตะกอนเขาเรียกว่าแยกไอ แยกเหมืองง่านะครับเนาะแยกเหมืองง่าก็คือเป็นถนนตอนนี้เขาทำเป็นถนน เลี่ยงเมืองลำพูนนะครับผมเลี่ยงเมืองลำพูนก็จะไปนิคมเลี้ยวซ้ายไปนิคมอุตสาหกรรมได้นะครับเลี้ยวขวาก็ไปโรงพยาบาลตรงไปก็เข้าตัวเมืองนะครับก็คือถือว่าเดินทางสะดวกนะครับเนาะ โอเค ก็จบคลิปนะครับพาชมที่ดินเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ